143 นะ 143 ชื่อคุณ ARUNKAMONSUNGROD โอเค เดี๋ยวโทรหาเขาเลย 086 279 นอน ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ย เสียงน่ารักจัง ชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ อรุณกมล สังรอดค่ะ
จริงอ่ะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้ใช่ไหม ชื่ออะไร อรุณอะไรรู้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรนะ อรุณกมลสังรอดเหรอ
ค่ะ
แต่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม น้องดูอยู่ด้วย พี่ที่จับรางวัล
ดูอยู่ ดูอยู่ค่ะ
ไอ้ยา น้องดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ไอ้ยา โอเค เดี๋ยวพี่ให้แอดมินทักหานะคะ น้องสั่งอะไรไปเมื่อกี้
สั่งปลากรอบกับหมูอะไรนะ
หมูเส้นน่ะ
หมูเส้นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ให้แอดมินทักหานะ อ้าว พี่ให้แอดมินทักหานะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวย <laughs> โอเค มา รางวัลที่ 2 เลย รางวัลที่ 2 รางวัล 3,000 บาท เลขที่ออก 96 96 มาเลยเลย แอดมิน 96 เชื่อได้ 96 ชื่อคุณ NUMOMAYPLAIFAS ชื่ออะไรเนี่ย 0 ฮัลโหล จูน ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรครับ
ฮะ
จอกเอา <laughs> ไม่ ไม่ เดี๋ยวหลวงสั่งอะไรนะ เดี๋ยวนะ
ครับ
โน่ หลวงสั่งอะไรนะ เดี๋ยวมัน
ปลา ปลาพี่
อ๋อ ยาลังกา ปลากรอบเลยเหรอ
ครับผม
หลวงได้รับรางวัล 3,000 บาทนะ
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับผม ไม่ดีใจมั้งอะ
ดีใจเลย
นี่บ้าอยู่ไหม จอกเอา เอาไม่ยกยก <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวให้แอดมินทักไปนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับลุง
แหลงตามอันพ่อคนใจ การแหลงยาก ต่อไปเรา โอเค ไปก่อนลองวันนี้นะ ใครไม่ได้ลุ้นรับรางวัล เดี๋ยวรอบหน้า อะไร เอาแจกปลากรอบ1ถุงนะน้องนะแจกปลากรอบถุงไอ้น้องใต้ว่าในมือปีนี้เสียอะไร มือข้างซ้ายนี่ปีตื้อเสียอะไรอยู่ใต้มาเลยเดี๋ยวได้ลุ้นรับรางวัลเลย นะ อ่านไม่ออกบอกกูอยู่ต่างประเทศใจว่ะ มันปั๊มมดเองปั๊มมดเองเลยเดี๋ยว มาเลย สีอะไรคนเล็กคนเล็กได้เลย เก็ตอ้วนอย่างนั้น มันน่าเก๊กเรียงเลย สีอะไรน้องสีอะไรที่พี่ถือในมือข้างซ้าย สีอะไรตายมาเลย โอเคถูกต้องแล้วคุณสวัญญาลาวิมสรัญญาลาวิม เอาไปเลยสรัญญาลาวิม เอาไปเลยนะน้องนะโอเค